อันนี้ก็เดี๋ยวโชว์นะครับ อันนี้ตัว Big Fish ทุกรุ่นนะครับ ก็จะสามารถใส่แก้วเยติได้นะครับ ขอเริ่มแห้งนะครับขอจิบสักนิดนะครับ ทีนี้ Fish Finder นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Sonar Pod นะครับ Sonar Pod ก็จะมีตัว ในตัว Big Fish นะครับ Big Fish 120 Big Fish 105 นะครับ Lure 10 Lure 11.5 Lure 13.5 Lure 2 นะครับ สำหรับตัวกล่อง Sonar Pod นะครับ เวลาเราติดตั้งเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะเอาพวกสายไฟนะครับ ไปใส่เข้าไว้ในกล่องเลยนะครับ พอเราใส่เข้าไว้ในกล่องก็คือว่าส่วนหนึ่ง เราก็จะลดการล้างครับที่ว่าเราจะต้องมาล้างพวกสายไฟอะไรเวลาเราเลอะน้ำเค็มนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ผมก็เลือกให้เลยนะครับ เป็น 20 แอมป์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้ก็หนักประมาณ 7 ขีดนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่เปียกนะครับ 20 แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 2 โลนิดๆนะครับ ดังนั้นเราจะเลือกตัวเบาๆให้พี่ๆนะครับ แล้วเวลาเราปลดนะครับ เวลาเราเก็บนะครับ ดันเชือกออก เห็นไหมฮะ อันนี้เตือนนะแบตก่อนเดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บครับ นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Garmin นะครับ Garmin 52 CV นะครับ แล้วก็มากับ หัว GT 20 นะครับ ก็คือจะห้อยเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ เวลาเราใส่นะครับ เวลาเราจบทริปเรายกกลับ ครับ เวลาเราจะออกทริปนะครับ เราชาร์จแบตแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหม ล็อกครับ ต้องดันให้ล็อกกันปุ๊บล็อกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เก็บเชือกที่หู แล้วก็ล็อกด้านข้าง ล็อกด้านข้างนะครับ นี่ครับล็อกด้านข้างนะครับ แล้วก็ สำหรับตัว จอนะครับ พอเรานั่งเสร็จนะครับ ก็คือเรา fitting ตัวนี้ alarm แบตอ่อนครับ เรา fitting ให้เลยนะครับ ก็คือว่าระยะที่ลูกค้านั่งออกทริปนะครับ ลูกค้านั่งออกทริปเนี่ย จอนี่ครับสามารถปรับได้นะครับ หันซ้ายหันขวาแบบหมุนได้360เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครหมุน360อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเรา นั่งด้านหน้า เต็มที่ก็ประมาณนี้ครับประมาณ90 45ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือประมาณเราใช้เต็มที่ก็คือ180องศานะครับ สำหรับตัวข้อมูลนะครับของตัว52 CV นะครับ ตัว52 CV ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว 7 CV เนี่ยเดี๋ยวยังไงผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ 7 CV นี่ก็มากับหัว GT 20 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว52 CV นะครับ 52 CV ก็จะเป็นกลุ่ม Eco Map นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวแผนที่ Buchart G3 นะครับ แล้วก็แถมแผนที่น้ำจืดมาด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆดูรีวิวรอบก่อนที่ผมไป ออกทริปที่อ่างประแสนะครับ นะครับ แค่เปลี่ยนตัวแผนที่นะครับ จะออกน้ำจืด จะออกน้ำจืดใส่แผนที่น้ำจืด จะออกทะเลใส่แผนที่ทะเลนะครับ ครับ รับรองสนุกครับผมสำหรับตัว52 CV นะครับ ก็จะรับประกันศูนย์ไทยนะครับ 1 ปีนะครับ แล้วเราก็จะให้แผนที่นะครับ Buchart G3 มานะครับ ส่วนสำหรับการติดตั้งนะครับ การติดตั้งที่กล่อง Sonar Pod จริงๆเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าประกอบครั้งแรกนี่ถือว่ายากเลยนะครับ อย่างผมประกอบชุดนี้ก็ประมาณสัก 40 นาทีนะครับ คือเราก็ต้องวายสายมานะครับ ถ้าเกิดมาดูตรงมุมตรงนี้นะครับ พี่ๆจะเห็นว่า ตัวเรือนะครับ เราออกแบบมาก็คือว่าเวลาน้ำกระเซ็นเข้ามานะครับ ก็จะมีช่องระบายนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวปลั๊กอุดน้ำตรงนี้ครับ สายไฟก็จะอยู่ในกล่องเลยนะครับ เห็นไหม ก็คือจะเดินหลบ สำหรับเรือคายักนะครับ ที่จะเป็นเรือในกลุ่มพาย ติดเครื่องนะครับ หรือติดมอเตอร์ไคนะครับ ที่ว่าไม่ใช่เรือปั่นนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ก็คือว่าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คือ มีกล่อง Sonar Pod แล้วซื้อจอ Fish Finder นะครับ จบ สำหรับ Fish Finder นะครับ เราก็มีพร้อมบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าย Garmin Lowrance นะครับ แล้วก็จะมีตัว อีกหน่อยจะเป็นตัว rare item เลยนะครับ จะมี Raymarine นะครับ Element 7 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือมาสัก 3 เครื่อง ก็ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาทางเพจได้เลยนะครับ ส่วนทีนี้ สำหรับเรือปั่นนะครับ เราก็จะมีตัวนี้ครับ ชุดยักษ์ Attack นะครับ นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเรือปั่นนะครับ เราก็จะต้องมาติดเป็นตัวขาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาไม่ใช่ Garmin ครับ ติด Lowrance ครับ Lowrance Eagle 7นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะหมุนได้แบบ 360 เลยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ลิเธียมนะครับ 20 แอมป์ ใส่เข้าไปในกล่องโป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ เวลายกไปก็คือเรายกทั้งชุดเลยนะครับ ที่สำคัญ ตัวนี้เราสามารถ adapt ได้หลายอย่างนะครับ หรือปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานก็คือ เราจะไปติดเรือใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะติดเรือใหญ่นะครับนี่ครับ ยกไปแค่นี้ครับ แล้วไปติดเรือใหญ่ หรือว่าพี่ๆไม่อยากจะเอาแบต อะไรวุ่นวายไปเยอะนะครับ ก็สามารถยกทั้งชุดนะครับ เอาไปติดเรือใหญ่ได้เหมือนที่พี่ๆผมใช้กับตัวเรือ safety boat นะครับ แล้วก็ ครับ สำหรับตัว ชุดจับยักษ์ Attack นะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ ครับสำหรับตัวพลาสติกนะครับ ที่เอามาใช้เป็นตัวขาจับนะครับ ก็ถือว่าทนทานมากนะครับ จากที่ผมใช้มานี่ก็ถือว่า แข็งแรงนะครับ แข็งแรง ก็จะมีเรื่องเล่าจากของพี่ๆนะครับ ที่ใช้ตัวขาจับนะครับ ตัวนี้ก็ นี่แหละครับ เห็นไหม สำหรับขาจับชุดนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมา DIY ใส่กับตัว Unitac นะครับ ตัว Unitac นี่ก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยขาจับนะครับ ถ้าพี่ๆซื้อมานะครับ จากพวกแอปออนไลน์ต่างๆนะครับ พี่ๆลองดูนะครับ เห็นไหมซึ่งจริงๆ พวกนี้ครับ เขาจะยึดด้วยน็อตตัวเดียวนะครับนะตากล้องลองซูมดูครับ จะยึดมาที่แค่น็อตตัวเดียวเองนะครับ เห็นไหมฮะทีนี้พอเราใช้ไปนะครับ มันมีแรงสั่นสะเทือนหรือว่ามันมีน้ำเค็มเข้าไป เกลียวเนี่ยผมถอดออกมาเนี่ยประมาณแค่4เกลียวนะครับ ดังนั้น ถ้าพี่ๆยังใช้ตัวขาจับแบบนี้อยู่นะครับ เราแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวสาย safety ด้วยนะครับ สาย safety หรือว่าถ้าจะให้ safety เลยนะครับ ก็คือซื้อมาเนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ใส่พวกน็อตกันคลายนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นน็อตที่ยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เกลียวจะเป็นเกลียวอยู่ประมาณสักนะครับประมาณ 5 ร่องเกลียวนะครับ ประมาณ 5 มิล เราก็หาน็อตยาวมาหน่อยนะครับ ยาวหน่อยเพื่อใส่ให้มันยาวขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่อยากจะให้เราเหมือนรีวิวแบบประกอบเรือนะครับ ทั้งลำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสัญญาครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำที่สตูดิโอจอยสปอร์ตนะครับ หรือว่าสตูดิโอของฟิลฟรีเรานะครับ เดี๋ยวยังไงก็เราจะมารีวิวนะครับ เป็นระยะนะครับ โอเคครับผม